อ่าท่านผู้ชมสงสัยผมต้องเอาจริงแล้วแหละนะครับผมจะใช้พลังนี้นะครับพลังดูดดูดสู้มันดูดแล้วแล้วช่วยด้วยอ้าวมันใช้พลังเทพเจ้าข่อยขี้โกงมากข้าจะดูดพวกเจ้านี่อ้า เดี๋ยวนี้ยังมีใครรอดอีกไหมเออไม่มีใครรอดเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 จะยิงแล้วมันจะยิงแล้วมันจะยิงแล้วยิงแล้ว ฉันถือธงอยู่ตรงนี้ วิ่งมาหลบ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 โอ้โหเกือบแล้วนะครับนะฉันรอดพวกแกเลยขอบคุณนะเทพเจ้าข่อยไม่เป็นไรอยู่แล้วเอาละฉันใช้พลังของเทพเจ้าข่อยดีดีเดี๋ยวจะไป กูเรียกอาวุธหยิบมาผิดนะครับโอ้โหเสือกไปเรียกกล่องสมบัตินะครับนะไม่ทันว่ะแต่ตะกี้เท่มากเลยนะครับนะเออนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้คนในช่องจีโปครับโดยก็กับบริเกม TABS หรือว่าเกมของตัวอ่อนเนี่ยผมชอบได้กันอีกแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นพลังสังหารของเทพเจ้าข่อยนะครับนะเออซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นอาวุธของเทพเจ้าข่อยนะแต่วันนี้ผมจะมาเล่นพลังของเทพเจ้าข่อยต่างหากนะครับนะ ซึ่งมันคืออะไรนะหรอซึ่งมันก็คือนี่มันคือฮ่าฮ่าฮ่า ดี แอล ซี บักยังไงล่ะนะครับนะซึ่งผมจะต้องทำการหยุดไอ้พวกนี้นะครับพวกศัตรูนะครับนะไม่ให้มันไปยุ่งกับไอ้คนถือธงนะครับนะมันคือเออนักรบธงของเทพเจ้าข่อยนะครับนะเราต้องคุ้มกันมันนะฮะซึ่งเราก็สามารถเลือกอาวุธได้หลายแบบนะครับนะไม่ว่าจะเป็นจับมันนะครับนะนี่คือพลังของเทพเจ้าข่อยนี่จับงวงมันนี่นี่เหวี่ยงมันนี่เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับทหารบกธงของฉันอะไรอย่างนี้นะครับนะถ้าสมมติมันฆ่าทหารบกธงของผมได้นั่นแปลว่าผมแพ้แล้วนะครับนะเออประมาณนี้แหละ อ่าเอาละครับเริ่มจากกองทัพแรกนะครับนั่นก็คือพวกเราจะฆ่ามันเพราะพวกเราเกลียดเทพเจ้าข่อยมึงเกลียดเทพเจ้าข่อยได้ไงวะเทพเจ้าข่อยเป็นคนสร้างพวกแกมานะโอ้ไม่ใช่เว้ยคนสร้างเกมนี้ต่างหากเป็นคนสร้างฉันขึ้นมาไอ้บ้าเอาละนะครับนะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงปื้มเอาละตอนนี้นะครับผมต้องทำการหยุดนะครับนะผมจะใช้ลมก่อนนะครับเพื่อหยุดพวกมันนะครับนะนี่ใช้ลมหยุดพวกมันนี่ใช้ลมหยุดพวกมันนี่นี่นี่โอ้เทพเจ้าข่อยมันพัดพวกเรานี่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 โอ้ช้างพัดไม่ไปว่ะพังฉันไม่ไปโอเคสงสัยจะต้องจับงวงมันมาแล้วแหละไอ้ช้างนี่มานี่มานี่โอ้อย่ายุ่งฉันเออนี่ดึงมันมานี่ก่อนนะครับนะแล้วจากนั้นก็ใช้พลังอดีนะครับนะเป็นอาวุธยิงนะครับนะโอเคนี่แหละพลังของเทพเจ้าข่อยนี่แน่ฮึบแข็งซะแข็งซะนี่แข็งแข็งแข็งชิบหายแล้วแอะเอาไม่ทันว่ะนะครับโหมันมาเร็วเกินน่ะสงสัยผมต้องใช้แต่อาวุธแล้วแหละอ่าสงสัยผมต้องใช้แต่อาวุธแล้วแหละนะครับนะโอเคนี่เออมันคืออะไรนี่นี่เอานี่ไปกินซะนี่นี่ความมืดดำปิดปีนี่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 เป็นไงตายไหมโอ้โหไม่เข้าสะทบสะเทือนมาเลยว่ะนี่งั้นยิงอันนี้ไปนะครับนะฆ่ามันได้ไหมไม่ได้ว่ะงั้นเอาอะไรดีนี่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 เอาไปกิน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 หยุดเวลาแป๊บดึงโอ้ชิบหายแล้วมันเข้ามาแล้วไอ้ถือธงมึงเตรียมตัวตายได้เลยอ่ะงั้นถือปืนแล้วกันเอาเป็นปืนแล้วกันนะต้องปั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 งอยู่เดี๋ยวนี้หยุดหยุดหยุดสิวะหยุดหยุดชิบหายแล้วชิบหายแล้วแอะมันตายแล้วแอะโอ้โหนะครับนะเร็วมากนะครับไอ้พวกนี้โอ้โหโคตรแสบนะฮะเออผมหยุดมันไม่ได้ว่ะ เอาล่ะงั้นไม่ได้การแล้วต้องเปลี่ยนความเร็วของการยิงนะครับนะเป็นแบบซุปเปอร์แบมนะนะดูซิจะเป็นไงนี่นี่ซุปเปอร์แบมซุปเปอร์แบมนี่เอาไปงี้ไปกินซะนี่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 ไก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 ่คุ้มกันแล้วเข้าโอ้โหนี่คือผมดึงพรสวรรค์ของอาวุธเทพเจ้าข่อยมาใช้นะครับนะเพื่อหยุดยั้งไอ้พวกนี้ไม่ให้มันไปยุ่งกับคนโบกธงของผมนะครับนะนี่นี่ยิงช้างก่อนยิงช้างยิงช้างยิงคนเร็วเข้ามันเข้ามาแล้วเร็วเข้าเนี่ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วชิบหายแล้วไม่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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มึงมานี่มานี่เออดึงมันมาก่อนดึงมันมาก่อนดึงมันมาก่อนโอ้แกจะเอามันไปไหนฮะไอ้เทพเจ้าข่อยกูช่วยมันมาตรงนี้ก่อนนะครับนะเออเอาละฉันได้พลังของเทพเจ้าข่อยมาแล้วเอาละนี่ตายซะนี่ไอ้ช้างโง่โอ้โหวัวฉันติดอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยโอ้ไม่ต้องช่วยเว้ยเอาละฉันจะใช้พลังเทพเจ้าข่อยแล้วนะทำให้แกลอยโอ้โห ฉันลอยแล้วว้าวช้างไม่เคยลอยโอ้อยากเห็นช้างบินได้ก็วันนี้แหละนะครับนะโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับโอ้โหแอะโอ้โหเรียบร้อยนะครับแอะแกมันขี้โกงไอ้ข่อย เอาละครับต่อมาเจอกับพวกกองทัพซูดนะครับนะหรือว่ากองทัพหน่วยรบกรีกนะครับนะนี่นี่นี่โอ้โหพวกมันพร้อมที่จะทำลายล้างพวกเรานะครับนะทำลายล้างไอ เอ่อนักโบกธงของเทพเจ้าข่อยนะครับนะโอ้โหมีเยอะมากคราวนี้กูจะหยุดได้ไหมเนี่ยซึ่งนักโบกธงของเทพเจ้าข่อยอยู่ตรงนี้นะครับนะนี่คือจุดที่เราจะต้องป้องกันไว้นะครับคราวนี้ผมจะเอาทีมผมมาช่วยสักคนนึงแล้วกันนะครับนะเอาเป็นนี่แล้วกันนะครับนะอ่ะ อ่ะอ่ะกันไว้นะครับแค่นี้พอแล้วจากนั้นเราก็ลุยเลยโอ้โหมาแล้วเว้ยห้าคนต่อห้าสิบสี่ตัวนะครับนะเอาแหละมาเราจะเปิดด้วยการเออใช้พลังแรงโน้มถ่วงเทพเจ้าข่อยโอ้โหพวกเราลอยฟ้าแล้ว ช่วยด้วยปล่อยมันลงซะตื้มตื้มตายตายเอาดิเอาดิต่อมาก็ใช้ปืนยิงใส่มันเลยเอาละปุ๊บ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 นี่นี่นี่ยิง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 โอ้มันเข้ามาแล้วพี่โตมันเข้ามาแล้วอาสี่มาสามมาต้นตาพวกเราโดนแล้วเออเอออย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ยนี่ปืนแรงนะเว้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ด้านนี้โอ้ยด้านนี้เข้ามาแล้วแล้วด้านนี้มันเข้ามาแล้วอ้าเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนดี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 เอออย่าเข้ามานะเว้ยนี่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 โอ้โหโอ้โหทหารสปาร์ตันนี่นี่ยิงอะไรวะเนี่ยตอนนี้อันนี้อะไรอุ้ยนี่นี่แคนโดแคนโดปืนใหญ่นี่นี่อย่าบินเข้ามาเนาะเอาจะจะจิบหายแล้วนี่แน่นี่แน่นี่โอ้โหเรียบร้อยว่ะโอ้ยต้านไม่อยู่ว่ะนะครับนะโอ้พวกเราชนะมาแล้วฮ่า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 ผมต้องเอาอาวุธอย่างอื่นว่ะอย่างนี้คือไม่ไหวว่ะถ้าสู้กับมันเนี่ย เอาละครับต่อมาเจอกับพวกซามูไรนะครับซึ่งซามูไรบอกพวกเราจะจัดการมันฮ่าฮ่าฮ่าไอ้คนโบกธงของเทพเจ้าข่อยซึ่งคราวนี้ผมเปลี่ยนด่านนะครับเป็นด่านระยะทางยาวนะครับนะซึ่งพวกมันจะวิ่งมาตรงๆอย่างนี้นะครับนะแล้วผมก็ต้องทำการหยุดนะฮะอ่ะเอาละยังไงไม่รู้แหละเริ่มเลยปึ๊บมาแล้วนะครับนะเอาละเอาละเดี๋ยวฉันจะหยุดไว้เออหยุดด้วย gravity เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะนี่หยุดด้วย gravity โอ้พวกเราลอยแล้วอะไรกันวะเนี่ยโอ้ โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นไอ้เทพเจ้าข่อยมันใช้พลังแล้วแน่ๆเลยเอาแหละผมต้องใช้อาวุธนะครับอาวุธอาวุธนี่แน่โอ้ยมันกันได้ด้วยโอ้พวกเรากันได้อยู่แล้วนี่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 แน่นี่แน่กันได้ไปแล้วเออเอออุ้ยมันกันได้โอ้มันยิงมาแล้วชิบหายอ้ากันไม่ทันแอวโอ้โห มันมีฮาวาชาว่ะลืมไปนะครับมันยิงขึ้นมาเลย เฮ้ยขอใหม่อีกทีหนึ่งนะผู้ชมนะครับนะคราวนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราจะยิงลูกบอลแคนโดไปนะครับนะเอ้ยไม่ใช่ดิเราจะยิงลูกลูกระเบิดไปนะครับนะปัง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 นี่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 หยุดได้ไหมล่ะโอ้พวกเราโอ้คราวนี้มันแก้เกมมาดีเว้ยพลังเทพเจ้าข่อยเนี่ยนี่นี่เอาดิเอาดินี่นี่เอานี่ไปกินเดอหลบได้ไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ยโชกุนมันยังมาอยู่เว้ยเฮ้ยนี่อ่ะอ่ะนี่เอานี่ไปกินกล่องสมบัติซึ่งมีนี่เอาดิแบ็คเบียดเอาดิเอา อะไรอ่ะ ตายเหรอ เอาเออช่วยด้วยกูกลายเป็นประทัดแล้วนะครับนะโอ้โหสู้ตรงนี้ไม่ได้อยู่ดีว่ะอ่ะท่านผู้ชมสงสัยผมต้องเอาจริงแล้วแหละนะครับผมจะใช้พลังนี้นะครับพลังดูด ดูดสู้มันดูดแล้วแล้วช่วยด้วยอ้าวมันใช้พลังเทพเจ้าหอยขี้โกงมากข้าจะดูดพวกเจ้านี่อ้า เดี๋ยวนี้ยังมีใครรอดอีกไหมเออไม่มีใครรอดเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 จะยิงแล้วมันจะยิงแล้วมันจะยิงแล้วหนีแล้ว ฉันถือธงอยู่ตรงนี้ วิ่งมาหลบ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 โอ้โหเกือบแล้วนะครับนะฉันรอดพวกแกเลยขอบคุณนะเทพเจ้าข่อยไม่เป็นไรอยู่แล้วเอาละเออฉันใช้พลังของเทพเจ้าข่อยดีดีเดี๋ยวจะไม่ได้ กูเลือกอาวุธหยิบมาผิดนะครับโอ้โหเสือกไปเรียกกล่องสมบัตินะครับนะไม่ทันว่ะแต่ตะกี้เท่มากเลยนะครับนะเออนะฮะ เอาครับต่อมาเป็นพวกนักรบฝรั่งเศสนะครับนะเออซึ่งมันจะพุ่งตรงมาหาเราอย่างรวดเร็วนะครับนักรบมาแล้วครับนะเอาแหละคราวนี้ผมไม่รู้ผมจะหยุดมันยังไงวะแต่ที่รู้เราต้องหยุดมันด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้นะครับมันวิ่งมาแล้วฮอดบิงฮอดบิงเอเดโซดีปาซิงผมว่าเราจะต้องทำการหยุดมันด้วยอะไรดีแอคไหมนี่โยนโยนขวานใส่ นี่หยุดเวลาไว้นะครับนะแล้วก็โยนวิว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 เป็นไงเป็นไงโอ้มันโยนขวานมาตอนไหนตีนี่นี่โยนใส่มานะครับนะปึ๊บปุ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 ๊บนี่นี่นี่สเปซหนึ่งนี่โยนอีกปิ้วปิ้วนี่นี่ปักไหม เออเออมันโยนใส่ม้าฉันแต่ฉันยังไม่ตายมันติดโล่ฉันพอดีเอาล่ะต่อมาเจอขวานน้ำแข็งซะนี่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 โอ้มันโยนขวานน้ำแข็งมา โอ้โหแข็งซะถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ หยุดเดี๋ยวนี้นี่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 เจอบาลิสต้านะครับยิงอัดเข้าไปนะครับนะบาลิสต้าเป็นไงนี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปวิว มันโดนมาฉันนะครับนะเออโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่แน่เออเป็นไงล่ะเออจอฉันยังมาได้แกตายไส้คอยโอ้โหยิงไม่โดนนะครับนะแกยิงฉันไม่โดนหรอกฉันดวงดีว้าเป็นไงล่ะโอ้โหยิงไม่โดนชิบหายแล้วมันจะโดนธงผมแล้วยิง ไม่โดนอีกแล้วจะโอ้โหโดนมาพอดีเออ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 ฉันยังไม่ตายตายซะนี่แน่เออตายไปซะยังเหลืออีกไหมเฮ้ยยังเหลืออีกเว้ยหมาพวกมันตายหมดแล้วนี่ยิงเข้าโลกเลยตุ้มโอ้เฮ้ยไอ้นี่ตัวหนึ่งยับจับจับนี่แน่โอ้ เออแกแกตายซะมันจะมันจะมาตายอะไรล่ะนี่แน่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 เปลี่ยนอาวุธอันนี้คืออะไรอุ้ย นะครับนะ ลูกดอกอับยาพิษนะครับนะนี่แน่นี่แน่อู้อู้เอาสลบแอะนะครับนะเอ้ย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 สามทหารเสือเออเออไอพวกทหารเสือนี่แน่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 อู้ตายดีกว่านะครับนะเรียบร้อยมันเสร็จแล้วแล้ว ต่อมาเหลือตัวอะไรอีกนะครับนะเหลืออะไรอ่ะเอ้าไอพวกนี้ทำอะไรอยู่เอ้าติดกับดาวินชีนะครับนะอ่ะงั้นแกก็เจอนี่ไปซะจงลอยอู้ดาวินชีบอกว่าอะไรกันวะเนี่ยพวกเราลอยได้ไงโอ้โห ฉันไม่เชื่อเรื่องแรงโน้มถ่วงแต่ตอนนี้ตัวกูกำลังลอยเชือกก็ได้นะครับนะโอ้ช่วยด้วยโอ้โห เอาละครับต่อมาเจอกับพวกเราโจรสลัดหน่อยนะครับโอ้โหเราพวกโจรสลัดเนี่ยยิงไกลกันเยอะนะครับนะเอาละแต่ผมคิดว่าผมสู้นะเอาละอ่าผมจะเอาอะไรสู้กับมันดีอันนี้คืออะไรธนูเหรอโอ้ลูกธนูเว้ยงั้นปรับเป็นแบบยิงแบบเร็วที่สุด เป็นไงปิ้ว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 โอ้พวกเราไปยิงธนูมาโอ้โหพวกเราโดนยิงอ๋อ ยิงหนึ่งธนูอัดเข้าไปโอ้โหพวกเราไม่มีหน่วยป้องกันเลยเออเอาละคราวนี้ยิงธนูบอลลูนนะครับปิ้ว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 เป็นไงปึ๊บจึ๊บลอยเฮ้ยไม่ลอยเว้ยเฮ้ยเอาละงั้นเจอลูกธนูระเบิดนี่เนี่ยเป็นไงนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหโอ้โหมันหยุดเราไม่ได้หรอกเฮ้ยชิบหายถ้ายังหยุดไม่ได้อีกเหรองั้นเจอธนูดินี่ธนูลูกหัวใจตุ๋ยกันเองซะพวกมึงนะครับนี่ตุ๋ยตุ๋ยกันเองตุ๋ยกันเอง ฉันอยากตุ๋ยแกอ๋อแกมาตุ๋ยฉันทำไมเนี่ยอ๋อเราเป็นพวกเดียวกันเนาะฉันไม่ชอบชายรักชายนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะครับฆ่ากันเองเอ้ยเฮ้ยพลาดนะครับตัวสุดท้ายมันอยู่ด้านหลังโอ้โหไอพวกชาวประมงมันดึงโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เฟลเลยนะครับภารกิจนี้น่าเสียดายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมผมสงสัยว่าถ้าสมมติผมดึงตอนที่ไอไอชาวประมงมันมันยิงพอดีอ่ะมัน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 จะจับได้ไหมมันจะเป็นแบบเหมือน missile ติดตามไหมผมอยากรู้นะครับนะเอาแหละผมจะลองจับมันนี้นะครับนะไอ้นั่นจะยิงละไอ้นั่นจะยิงละเอาละหนึ่งสองปึ๊บมานี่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 มาเร็ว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 มานี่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  โอ้แกจะพาฉันไปไหนเอาละฉันจะพาแกหลบยังไงล่ะเอามานี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงมันจะจึ๊บจึ๊บมันจะมันจะยิงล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 ะมันจะมันจะหลบหลบหลบมันจับโอ้ยหลบได้ด้วยเว้ยเฮ้ยโอ้แกพาฉันหลบขอบคุณนะไอ้คอยเออเอาละเออโอ้ตัวตัวฉันตัวฉันไม่เป็นไรเอาละเดี๋ยวมันจะยิงจะมันจะโอ้โหหลบอีกทีนึงนะครับนะโอ้โหฉันคือ The Matrix โอเคเอาละเอาละมันจะยิงอีกทีนึงแล้วมันจะยิงอีกทีนึงแล้วหลบ The Matrix โอ้ ซาเบ ยิงแม่อ๋อจับโอ้โหไอ้เนี่ยบอกอ๋อมึงอยู่นิ่งๆสิว่านะครับนะเออเอาละแกไม่ต้องอยู่นิ่งๆแล้วแกมานี่มานี่กูจับขามึงมาเลยโอ้ยจับไม่ทันนะครับนะโอ้โหมันดึงบักโบกธงผมก่อนนะครับตายเลยนะครับนะโอ้ เอาละครับต่อมาเป็นกองทัพรถถังนะครับซึ่งตอนนี้มันพุ่งเข้ามาแล้วนะครับเนาะพวกเราเร่งไปที่ด้านหน้าง่ายมากเอาละตอนนี้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วถ้าผมจับตัวมันไม่ทันมันโดนรถถังยิงแน่นอนนะครับรถถังยิงมาแล้วหลบแล้วหลบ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  ว้าวเฉียวหัวกูเลย จะหลบได้โอ้โหบอกว่าจะยิงกันเองแล้วว่าจะโอ้โหดอกนี้จับไม่ทันโอ้โหฉันโดนแล้วเอาเทพเจ้าข่อยไปคุ้มกันฉันเลยนะครับนะเออดูรถถังพวกนี้ดิ เออ เอาละครับต่อมาเรามาสู้กับกองทัพแรปเตอร์ดีกว่านะครับนะแฮ่พวกเราจะแดกแม่มเลยแฮ่ลูกสมุนของเทพเจ้าข่อยต้องเป็นของเราไปนะครับโอ้ยมันมาแล้วมันย้วยมาแล้วนะครับใช้พลังดูดก่อนดูดเอ๊ะมันดูดเรามันดูดเราถอยไปก่อนถอยไปก่อนนี่นี่ผลักมันก่อนครับผลักมันก่อนผลักมันก่อนนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่เหลือที่เหลือไม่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  ดึงมันไว้ มันดึงเราไว้เออนี่ตกลงไปตกลงไปข้างทางซะนี่นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละเออมันผลักเราเออซ้ายขวาเออซ้ายขวาเออซ้ายขวาตกตกตกนะครับนะเออตกไปซะนี่เรียบร้อยเออเหลือแต่พวกชาวอินเดียแดงแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนอาวุธนะครับใช้เป็นอะไรวะ smallest arrow เหรอคืออะไรวะนี่แน่อุ้ยอะไรวะยิงเลยวะนี่แน่นี่แน่อุ้ยไม่เข้าเออยิงนี่ยิงธนูไฟนี่แน่ นี่แน่เข้าไหมเข้าไหมนี่นี่นี่เออจะจะมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วนี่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 เออเออติดไฟดิติดไฟดิติดไฟดิตายตายดิเออเออเรียบร้อยนะครับนะเออเราชนะเว้ยเฮ้ย เอาละต่อมานะครับเจอกับพวกใจแอนทั้งหลายวัวพวกเราจัดการมันซะนะครับนะอ่ะยิงธนูไฟโอ้โหยิงไม่ได้ด้วยนะครับนะเออเจอกับสมุไรใจแอนนี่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 โอ้ฉันปัดได้ฮ่าฮ่าแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกงั้นเจอนี่ธนูน้ำแข็งแม่งเลยล็อกมันไว้ เฮ้ยแม่งเอาแหละไม่ได้แล้วหยุดเวลาไว้ก่อนนะครับนะใช้อาวุธเอทิมิสละกันนี่นี่นี่ธนูเอทิมิสนะครับยิงอัดเข้าไปเลยนี่นี่ใช้เยอะๆใช้เยอะๆนี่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 แล้วก็ปล่อยทีเดียว เป็นไงปัดได้ไหมมึงนี่อุ้ยไม่เข้าว่ะมันอึดมากนะครับนี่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 อันนี้คืออะไรวะนะครับนะอ่ะยิงไปยิงไปนี่นี่พลังแคนโดไฟพลังแคนโดไฟนี่แกจะต้องปิวเออจากพลังลมของฉันนี่ยิงเป็นไงตุ้มนี่ถอยไปซะอุ้ยถอยได้นิดเดียวเองชิบหายละนี่งั้นเจอนี่ละกันมึงปัดไม่ได้แน่นอนแคนโดบอลนี่นี่เออปะตุ้มตุ้มโอ้ยแม่งกันได้ว่ะมันกันได้เออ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 นี่นี่นี่เป็นไงล่ะเจอนี่นี่เนี่ยโอ้โหมันปัดได้มันปัดได้งั้นเจอนี่นี่แล้วลูกระเบิดเป็นไงล่ะลูกระเบิดดิเป็นไงล่ะเออส่วนไอ้หมอนี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่อู้จะทำฉันเออเออจะทำอะไรฉันน่ะมานี่มึงมาตกข้างทางไหนวะเออเออเออจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ตกมันยังไม่ตกดึงมาอีกดึงมันดึงมันโอ้โหโอ้โหโจฉันจะตกแล้วไปโอ้โหเอาเออโอ้โหมันยังรัดมาได้อีกชิบหายแล้วงั้นใช้พลังนี่โอ้โหตัวพวกเราลอยแล้วโอ้ มันทำอะไรเราเนี่ยโอ้โหลอยขึ้นฟ้าเลยนะครับนะเออนะครับเป็นวิธีเดียวนะครับนะไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับนะเอาเอายังไม่ตายอีกอะไรวะมานี่เดี๋ยวก่อนยืดมันจะฟาดแล้วเออโอ้โหเกือบแล้วนิดเดียวนี่ผลักมันตกไปก่อนนะครับนะส่วนตอนนี้ไอ้ใจแอนมันกำลังจะพ่นมันกำลังจะพ่นน้ำแข็งแล้วมันกำลังจะพ่นน้ำแข็งแล้วมานี่มานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยวมานี่ก่อนนะครับนะจะปล่อยแกลงนี่นะแล้วฉันก็จะใช้พลังลมพัดมันออกไปพัดมันออกไปพัดมันพัดมันโอ้โหพัดไม่ไปว่ะหอแกพัดฉันไม่เข้าหรอกงั้นมานี่งานมานี่งานมานี่ดูดมานี่ดูดมานี่ดูดมาดูดมาเอ้ยดูดไปไปเว้ยเฮ้ยบักไอ้ใจแอนเนี่ยโอ้โหตัวมันโคตรหนักเลยว่ะมันนี่เออดึงมันไว้ โอ้โหแกดึงฉันไปไหนวะเนี่ย เอาละต่อมาเปลี่ยนอาวุธใหม่เป็น cannonball นี่ไง cannonball น่าจะจัดการมันได้นี่โอ้แกยิงฉันไม่เข้าหรอกนี่นี่ยิงเข้าไปดิสี่นัดตุ้มโอ้ก็บอกแล้วไม่เข้าเฮ้ยไม่เข้าจริงๆว่ะงั้นเจอดีละกันนี่นี่แน่ฟึบฟึบฟึบโอ้โหทะลุเลยนะครับนะงั้นเจอดินี่อันนี้คืออะไรวะนี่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 อันนี้คืออะไรเอ้ยเอาดิเอาปล่อยหอยเอาหอยเสือกเป็นทีมันนะครับนะเอากัดบักธงผมตายเฉยอะไรวะ ก็บอกแล้ว เอาละครับต่อมาถ้าเราเจอกับสุดยอดโชกุนจะสู้กับมันยังไงนะครับประเด็นนะครับเพราะว่าสุดยอดโชกุนปัดได้ทุกอย่างนะครับดูนี่ตุ๊ตุ๊ตุ๊เต็งตัวเอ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 งโคตรเก่งนี่นี่โหพวกเราปัดได้ทุกอย่างโอ้โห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  แม่งโหดเกินชิบหายแล้วบักธงนะครับนะเอาละต่อมาเราจะต้องนี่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 หยุดเวลาไว้หยุดเวลาไว้นี่หยุดเวลาหยุดเวลาเราจากนั้นก็ยิงอ้อมทิศไปเลยนะครับนะเออยิงอ้อมทิศ นี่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 มันกันไม่ได้แน่นอนนะครับนะนี่ยิงอ้อมทิศยิงอ้อมทิศนี่นี่ยิงอ้อมทิศเออเป็นไงดูสิมันจะกันได้ไหมอุ้ยแม่งกันได้เฉยอะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะงั้นเจอนี่โอ้โหยิงไม่เข้าสักอย่างอ่ะเจออีกาเฮ้ยเฮ้ยอีกาตีมันอีกาตีมันหยุดหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาไว้ก่อนหยุดเวลาหยุดเวลาไว้หยุดเวลาไว้หยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลาทำให้อีกามันลอยทำให้อีกามันลอยก่อนถ่วงเวลามันไว้ถ่วงเวลามันไว้แล้วจากนั้นก็จะปะจะปะจะเออกูตายนะครับแอะโอ้โหกดผิดอีกแล้วกู อ่ะเอาละต่อมาผมรู้วิธีฆ่ามันแล้วใช้ระเบิดแก๊สแม่งเลยนี่นี่นี่อ่ะกันไม่ได้ด้วยนี่ลมควันไปซะนี่นี่กูอยากรู้มึงจะรอดไหมนี่นี่เอออ่ะดูซิมันจะรอดไหมนะครับนะดูดิมันจะผ่าควันมาได้หรือเปล่านะครับนะ เออเอาเอาเป็นไงตายนะครับนะชนะขาด เอาละครับต่อมาเจอกับเหล่าเทพมั่งนะครับนะโหตัวแรกเลยก็คือเทพธนูอพอลโลฮ่าฮ่าท่านจะยิงแกจากระยะทิศไหนก็ได้จากระยะไกลก็ไม่เคยพลาดนะครับนะเอาละเว้ยไม่เคยพลาดว่ะเอาละคราวนี้ผมจะจับมันนะครับนะผมจะจับลองหลบลูกอพอลโลดูนะครับนะดูสิปะจะปะจะโอ้โหไม่ทันว่ะแม่งเร็วเกินโอ้โหสลายเลยนะครับอ่ะเอาใหม่ขออีกทีนึงนะครับนะเอาละเอาละมันจะยิงมาแล้วแต่จะจับตัวแกไว้เฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาเร็วมากมันยิงมาเร็วมากมานี่มานี่มานี่จบมานี่ว้ายแกดึงฉันไปไหนปะจะปะจะฮู้ฮู้เกือบแล้วอ้าว อ้าวกูจับมึงตกด้วยนี่หว่าเอาโทษที อ่ะเอาใหม่อีกทีนึงนะครับผมจะใช้มือสวรรค์จับมันไว้เอาละจะจับแกไว้เพื่อหลบลูกธนูนี่ โอ้เฉียวหัวเลยเอาล่ะเดี๋ยวมันจะยิงมาอีกทีนึงอ้าวอ้าวไม่ทันแม่งยิงเร็วเกินเฮ้ยท่านผู้ชมเอาไปเอามาสนุกดีว่ะนะครับนะเอาละประจับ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 นี่อ่ะหลบซ้ายขวาอาจารย์มาดิอาจารย์อาจารย์ประจับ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 โอ้หลบซ้ายขวาโอ้ทำไมฉันยิงมันไม่โดนเลยประจับจูหลบซ้ายขวาประจูประจูหลบซ้ายขวาอ่ะยิงให้โดนอ่ะยิงให้โดนแต่อาจูอาจู โอ้หลบไปยิงไม่โดนหรอกจ้า เออฉันมีเทพเจ้าคอยคอยช่วยฉันอยู่นะครับไอ้นี่บอกนะครับโอ้ฉันก็แค่บอกตรงธรรมดาแล้วก็ให้มือของเทพเจ้าคอยคอยช่วยฉันในการหลบยูฮูยี่ห้ายี่ห้าทำไมไม่จับต่อละเทพเจ้าคอยโอ้โหนะครับนะตายเรียบร้อยโอ้โห อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับอะไรยากหน่อยนะครับนั่นก็คือพวกตัวละครสร้างนะครับเออไททันโอ้โหตัวนี้แม่งวิ่งเร็วว่ะ มาดีมาดีโอ้ยอยู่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 อย่าเพิ่ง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 ดึงมันไว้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 ดึงไม่ทันแล้วเออดึงลังมันไว้เออลังไม่ทันแล้วลังไม่ทันแล้วโอ้โห แม่งวิ่งมาโคตรเร็วอ่ะจะหยุดยังไงอ่ะ เอาล่ะงั้นไม่ไหวแล้วงั้นเราต้องใช้อาวุธอ่ะเออใช้เร็วรวมกันแล้วแหละผมว่ามันวิ่งมาเร็วมากนะครับผมจะใช้โยนระเบิดควันไปก่อนนะครับนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วจากนั้นก็อันนี้คืออะไรนี่นี่ยิงปืนใส่มันก่อนยิงอัดมันเข้าไปก่อนนะครับนะไอตัวที่มันจะวิ่งมาเนี่ยดูซิเป็นไงปึ๊บนี่โยนไปปึ๊บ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 เป็นไงเป็นไงล้มไหมไม่ล้มว่ะชิบหายแล้วนี่นี่นี่ยิงอะไรวะยิงอะไรไปอ่ะยิงอะไรใส่มันอ่ะอุ้ยไม่หยุดว่ะหยุดไม่อยู่อ่ะนี่นี่ยิงอัดเข้าไป แกหยุดฉันไม่ได้หรอก โอ้โหหยุดได้อุ้ยไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยฮาวาชายิงฮาวาชาเข้าไปเออฮาวาชาฮาวาชานี่นี่อัดเข้าไปเลยอุ้ยไม่เข้าชิบหายแล้วอันนี้คืออะไรเอ้ยดีๆน้ำแข็งอาจจะหยุดมันได้แข็งซะมึงแข็งซะแข็งกูบอกให้แข็งไงกูบอกให้แข็งชิบหายแล้วมานี่มานี่บักขำบักขำมานี่เฮ้ยหยุดได้แป๊บนึงอาจารย์ หลบได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเร็ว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 จังหวะนี้มานี่จังหวะนี้มานี่โอ้ก็จะพอชดไปหน่อยกูพามึงมารอดก่อนไงเอาละต่อมามันจะวิ่งมาแล้วอีกไม่ช้าเอาละฉันจะทำการโอ้มันวิ่งมาแล้วชิบหายอย่างกับผีปอบนะครับหยุดมันไว้หยุดมันไว้โอ้ตัวที่วิ่งวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆนี่ต้องหยุดมันไว้เลยนะครับนะนี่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 หยุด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 ไอ้นี่ด้วยไอ้ตัวไททันผู้หญิงด้วยนะครับนะนี่นี่นี่หยุดมันไว้ก่อนหยุดไว้แล้วจากนั้นก็โอ๊ยมันมาแล้วแม่งมาโคตรเร็วนี่เจอโยนมีดใส่มันซะไม่เออไม่ อ่าเรียบร้อยนะครับไอตัวถือธงผมตายไททันแม่งโคตรโหด วิ่งมาแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอกับพี่โตนะครับความเร็วสูงนะครับนะโอ้โหผมจะจุดได้ไหมวะเนี่ยพี่โตบอกเออสีมาเสมาต้นต่อเอาแล้วเว้ยวิ่งมาแล้วมันจะพุ่งมาแล้วหยุดด้วยอะไรดีหยุดด้วยน้ำแข็งตะกี้แล้วกันนะครับนะหยุดด้วยน้ำแข็งหยุดด้วยน้ำแข็งหยุดด้วยน้ำแข็งมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 กูยังไม่พร้อมอ่ะเออแอะกูตายเร็วมากนะครับนะ งั้นต้องจัดการมันก่อนที่มันจะเริ่มบินเลยนะครับนะโอเคเอานี่แหละนะครับนะผมจะยิงอันนี้หยุดมันไว้ก่อนนะครับนะเป็นน้ำแข็งนะครับนะนี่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 ยิงหยุดมันไว้ยิงหยุดมันไว้นะครับไอพี่โตมันบ้าคลั่งนะครับนะยิงไว้ยิงไว้ยิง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 ไว้หยุดได้หยุดได้หยุดได้เอออุ้ยแม่งกันหมดเลยพุ่งไปแล้วไอชิบหายมันพุ่งไปแล้วมันพุ่งไปแล้วมันพุ่งไปแล้วช่วยด้วยปืนรถถังเออจุดมาถ่วงเวลาไม่ได้ถ่วงเวลาไม่ได้ไปเร็วไอ้หนูวิ่งเรามีเวลาแค่ห้าวิเท่านั้นอ้าไม่ทันแม่งเร็วมากนะครับนะเออพี่โตบอกเฮ้อฉันน่ะอาสีมาสามาต้นตะนะครับนะแม่งบ้าบออ่ะแล้วต่อมาเจอตัวละครบาเรียนะครับซึ่งตัวละครบาเรียเป็นตัวละครที่สามารถกันได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นปืนรถถังนะครับก็สามารถกันได้นะครับชิวๆนะดูนี่เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนี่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 ธนูสายฟ้าเป้ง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 เป็นเรื่องชิวสำหรับมันนะครับนะในการที่มันจะกันได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับดูดิดูดิดูดิมันกันได้ทุกอย่างนะครับนะนี่นะครับไม่มีอะไรสามารถยิงมันเข้าได้นะครับนะเออเออเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิปั๊บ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 โอ้ฉันกันได้โยนมาเลยนี่นี่ เออนี่นะครับนะกันได้ทุกอย่างนะครับนะนี่แล้วมันก็มีบาเรียซ้อนอีกแล้วตัวมันก็สามารถปรับได้อีกนะครับนะดู ไม่มีอะไรทำอะไรมันได้อะเนี่ยดูดิอ่ะโยนดาวกระจายใส่มันก็ไม่เป็นไรนะครับนะเออดูดิเอออ่ะเออเออดูดิดูดิดูดิเออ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 ดูนะครับนะเออนี่ก็ได้ทุกอย่างนะครับนะเออแต่ถ้าสมมติผมทำอย่างนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นผมจะหยุดไว้นะครับนะแล้วก็นี่โยนใส่มันทีเดียวนะครับหลายๆอันไปเลยนะครับนะแล้วจากนั้นก็นี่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 แล้วก็ไม่รู้อะไอไม่รู้อะไม่รู้คืออะไรนะครับนะโยนไปให้แม่งมั่วไปให้หมดเลยนะครับนะนี่นี่นี่โยนพลังซูดโยนพลังนี่โยนพลังนู่นโยนพลังนั่นโยนพลังโอ้ยเครื่องกูแหลกแล้วนะครับนะนี่เอาละหนึ่งจบกันไปที่คลิปคลิปนี้แหละสองสาม ตูมนี่โอ้ตัวฉันกันได้ย่าโอ้โห แม่งเกินเบอร์ว่ะไอตัวนี้นี่ นี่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  ไม่เข้ามาเลยทะลุตัวมันไปเลยเอ้าอะไรวะ โกงแสดนะครับนะ อะไรอ่ะ เด้งเลยนะครับเอ้าเอ้าตายเอ้าเอ้ากลายเป็นดิคอมเมนเซอร์ เอ้ากลายเป็นบักกระดูกแล้วดูท่าเดินมัน เอ้าแกมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยฉันถูกส่งมา เนื่องจากไอ้บาเลียมันตายก็เลยส่งฉันมายังไงล่ะเอ้ามึงมาได้ไงวะเนี่ยเอ้านะครับนะแล้วหน้าที่แกคืออะไรจัดการไอ้เจ้าธงยังไงล่ะสานต่อจากที่บาเลียมันทำให้สำเร็จเอ้าอะไรวะอ่ะงั้นมึงเจอนี่แล้วกันอ่ะอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะนี่โยนใส่แม่งเลยงูเนี่ยเออนะครับเออชิบหายละงูมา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 หลบแล้วหลบหลบหลบเออหลบไม่ทันโดนงูฉกตายห่าเออเรียบร้อยนะครับตายนะฮะโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นพลังของเทพเจ้าข่อยนะครับก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับอืมไม่รู้จะพูดอย่างนี้ทำไมนะครับนะ